สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการรีวิวไปเรื่อยนะครับผม นี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับผมก็จะลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับของใน Shopee ที่ผมสั่งมานะครับผมช่วงนี้ก็สั่งใน Shopee บ่อยนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าใน Shopee นี่มันก็มีของไม่แพงแต่ก็มีประโยชน์ที่แบบเป็น gadget ดีๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมในบ้านในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ผมก็ลองสั่งนี้มาดูครับผม เป็นแถบซิลิโคนที่กั้นน้ำนะครับผมบางทีในห้องน้ำนี่ก็อาจจะแบบเออเราต้องการแบบให้ตรงไหนเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะครับก็อาจจะต้องใช้อันนี้มากั้นไม่ให้มันน้ำมันไหลออกไปเลอะห้องน้ำทั้งหมดนะครับผมนี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับผมก็ลองสั่งมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับลองมาแกะดูด้วยกันนะครับว่าของข้างในเป็นยังไงนะครับ
ของที่สั่งใน Shopee นี่ร้านก็สั่งอีกทีมาจากจีนนะครับผมก็อาจใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าของจะมาก็ถ้าใครไม่รีบก็ลองสั่งได้นะครับ ส่วนลิงก์ร้านเนี่ยผมก็จะเอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ให้นะครับผมเป็นลิงก์ร้านเข้าไปดูได้นะครับใน Shopee นะครับ สำหรับของข้างในนะครับ
เขาก็จะแถมเป็นกาวนะครับ ส่วนตัวซิลิโคนเองนะครับ ค่อนข้างวัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับผมหนามาก เท่าที่ดูจากตาเปล่าตอนนี้นะครับ ที่ผมสั่งไปนี่ผมสั่งไป เมตรยี่สิบนะครับผม ไม่รู้มันถึงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่าสำหรับในราคาใน Shopee ที่ผมสั่งนี่ก็มันมีตั้งแต่สิบเซนติเมตรจนถึงเมตรยี่สิบนะครับผมราคาก็ตั้งแต่สิบเซนติเมตรนี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ จนถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนี่ก็จะประมาณสามร้อยหกสิบสามบาทนะครับผมมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไล่ไปเรื่อยนะครับผมมีสีให้เลือกทั้งหมด สีตรงนี้นะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับมีสีเทาสีใสสีขาวแล้วก็สีครีมนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ผมสั่งมาเป็นสีใสนะครับผมซิลิโคนสีใส ขนาดของมันเนี่ยสูงตรงนี้นะครับความสูงเนี่ย สูงสิบสองมิลนะครับฐานมันนี่กว้างสามสิบมิลนะครับผมก็ถือว่าขนาดกำลังพอดีนะครับ การบิดงอยืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับ บิดได้ เต็มที่ไม่มีปัญหาสำหรับต้นนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงตามไปดูว่าผมจะติดตั้งยังไงนะครับผมโอเคครับไปกันเลย